ชั้นวางตัวนี้เขาว่าประกอบได้โดยไม่ต้องใช้น็อตมันจริงไหมเรามาดูกันลากเข้ามาหน้าใสอีกแล้ว แกะกล่องออกมาก็มีชิ้นส่วนเยอะแยะไปหมดเลย ตัวนี้ผมสั่งมาเป็นแบบ ห้า ชั้นนะครับจากตะกร้าเหลืองที่คุณเห็นอยู่ในคลิปนี่แหละสั่งมาจากร้านนั้นเลยพอเอาทุกชิ้นออกมาแล้วก็ตกใจครับไม่มีน็อตจริงๆในคลิปนี้ถึงกับตะโกนว่าเชี่ยไม่มีน็อตแล้วมันจะประกอบยังไงวะไอเราก็เตรียมไขควงมาอย่างดีเลยไม่ได้ใช้ซะแล้วยังไม่รู้ครับก็ลองประกอบดูก่อนพอหยิบขาขึ้นมาเราก็พอเดาได้แล้วเพราะว่าชิ้นส่วนตรงคานเนี่ยมันจะมีอารมณ์เหมือนน็อตกลมๆอยู่และตรงที่ขามันมีรูกลมๆเราก็พอจะเดาได้แล้วเวลาประกอบชั้นวางเองนะครับแรกๆมันจะยากหน่อยแต่เขาบอกว่าอันเนี้ยคนเดียวประกอบได้แล้วดูสภาพผมสิโคคุกคิกนิดนึงครับแต่พอขึ้นชั้นแรกได้แล้วที่เหลือก็ง่ายจริงๆนั่นแหละหลังจากนั้นเราก็แค่ใส่เข้าไปแล้วเราก็ดันลงใส่เข้าไปแล้วดันลงแล้วก็เอาตัวแผ่นเนี่ยมาวางทับนะครับเราจะเห็นได้ว่าตรงคานเนี่ยจะมีส่วนที่ยื่นออกมาสลับรับตัวของแผ่นตรงนี้แล้วก็แผ่นตรงนี้ไปวางทับครับผมตอนแรกๆก็แอบไม่สบายใจนิดนึงนะครับแต่พอเอามือดันลงปุ๊บเอ้ยมันแข็งแรงเว้ยมันแข็งแรงเกินคาดเลยนะครับแล้วก็ประกอบแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบห้าชั้นเลยตัวนี้พอครบห้าชั้นแล้วแบบโคตรสูงเลยนะครับใครจะสั่งห้าชั้นไปก็คิดดีๆนิดนึงสั่งห้าชั้นไปแต่ไม่ต้องประกอบสูงเหมือนผมก็ได้นะเพราะว่าสังเกตเห็นตรงขาไหมครับมันจะมีรูมาเยอะมากเลยตรงนี้เราจะแบบ edit แก้ไข customize ได้ตามใจเราสุดๆเราอยากได้ชั้นถี่หรือชั้นกว้างหรือว่าบางชั้นถี่บางชั้นกว้างก็ได้นะครับอย่างผมเนี่ยชั้นบนจะกว้างเป็นพิเศษหน่อยว่าจะไว้วางคอมพิวเตอร์โอเคนี่คือผลงานที่ผมทำออกมานะครับใครสนใจก็ตะกร้าเหลือตรงนี้เลยครับไม่ต้องใช้น็อตสักตัวเดียวเจ๋งอ่ะ